ชีวิตในเมือง ท้องฟ้าแจ่มใส เดินไปเดินไปเดินออกกำลังกาย แวะหาซื้อกับข้าว นั่งรอรถที่ป้ายรถเมล์ซื้อข้าวกล่อง มาทานมากิน ชีวิตในเมืองของคนทำงาน กินข้าวกล่องง่ายดี อร่อยดี
อันยองฮาชิมิกะสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีตอนเที่ยง วันนี้วันศุกร์ครับ คึมโยอิวคึมโยอิววันศุกร์ วันศุกร์มี ผลไม้ครับ แก้วมังกร กับข้าวมีนะครับวันนี้ นึ่งปลา นึ่งหัวปลาใหญ่ หัวปลาใหญ่ๆใส่ผักกะหล่ำ ใส่กะหล่ำใบแมงลัก ก็แครอท แล้วก็มีแกงปลากด แกงปลากดครับ แกงปลากดนึ่งหัวปลาใหญ่ อร่อยถูกใจแน่นอนวันนี้ครับตอนเที่ยง กินข้าวกับน้องเหมียวครับ น้องเหมียวจะมาไหม ยังรออยู่ มาช้าหมด มาช้าหมดครับน้องเหมียว วันนี้ไม่มีเกี่ยวครับ เกี่ยวไม่มีเลยวันนี้ ปลากดชิ้นใหญ่ครับ ใส่ผักอะไรบ้างครับ ใส่พริก ใบมะกรูด ตะไคร้ครับ ต้นหอม ผักชีลาว พริกแห้งนะครับ พริกแห้ง ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงปรุงรส บางคนก็ใส่คนอร์ครับ บางคนก็ใส่ซอส เอาที่สบายใจครับ แซ่บ มาชิดโซโย อร่อย เผ็ดนิดหน่อยครับ ทานมาครับ
กดบ่ได้ ตู้ห้าง เพราะอาหารไทยกินข้าวกินบ่ มีนานแล้วปะ แต่หินกับหลี ไอ้กินข้าวนางเล่นยังกินข้าว
นึ่งปลาครับ นึ่งหัวปลา อร่อยมากครับอาจูมาชิซอยูอร่อยมาก แกงปลากดน้อยครับปลากดน้อย อร่อยแน่นอนวันนี้ เติมด้วยผักครับ น้องเหมียวยังไม่มาครับวันนี้ ยังไม่มาเลย แซ่บครับกินแล้วก็อ่านหนังสือต่อครับ กินข้าวเสร็จแล้ว อ่านหนังสือครับ คึมโยอิวคึมโยอิวคึมโยอิววันศุกร์ วันศุกร์มีอะไรบ้างวันนี้ ฮีดา ลินึน จุงฮียา ฮีดา ลินึนจุงฮียา รออยู่นะ รออยู่นะ ฮีดา ลินึนจุงอียา รออยู่นะรออยู่นะ นี่คำอะไร คอกจองมาคอกจองมา คอก จองมา อย่าห่วงไปเลยคอกจองมา อย่าห่วงไปเลย โมรึมนิดาโมรึมนิดา โมรึมนิดา ไม่ทราบครับโมรึมนิดาไม่ทราบครับ คำต่อไป มีอันฮัมนิดา มามาสรีครับมีอัน ฮัมนิดา ขอโทษครับขอโทษครับ นี้อื่นสระเอเนกา เนกาแปลว่าฉัน ชีหยอกสระอา เนกา ควรชิมออบซอ เนกาควรชิมออบซอโอ้ลมแรงวันนี้ ลมแรงมาก ความแรง ฉันไม่สนใจเนกาควรชิมออบซอ ฉันไม่สนใจฉันไม่สนใจโอ้ไม่สนใจไปแล้วลม ลมแรงมาก ต่อกลับไปแซโซ แซโซผัก แซโซ ผัก ผัก วันนี้ลมแรงมากครับแซโซผัก คำต่อไปคำนี้คือ ชุกคาแฮชุกคาแฮ ยินดีด้วยนะ เชือด สระอู คอควาย เขียว ชุกคาแฮ ชุก คาแฮ ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะ ลมแรงมากของคนนี้ครับ ต่อไปคำนี้ ชินยองซอ ใส่ใจหน่อย ชิน ยองซอใส่ใจหน่อย ใส่ใจหน่อย ซินยองซอใส่ใจหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็คอกจองมา คอกจองมา อย่าห่วงไปเลยคอกจองมาอย่าห่วงไปเลย ลมแรงมากครับ อูริน มันเอีย อูรินมันเอีย อูรินมันเอีย ไม่เจอกันตั้งนานนะ อูรินมันเอีย ครับก็ดู ลมแรงมากครับ